สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่องพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาพูดเรื่องเนื้อไก่กันบ้างนะ เนื้อไก่อย่างเดียวเลยที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับก็คืออย่างนี้ นะครับเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่เนี่ยราคาถูกๆเลยที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับนั่นก็คือเนื้อไก่ของเรา นะครับที่เราจะซื้อมานะครับเนื้อไก่ราคาถูกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสื้อหาในเน็ตนะครับ ราคาถูกนะครับก็จะมีประมาณนี้เลย นะครับเห็นไหม เนี่ยครับอกไก่สดใน Lazada ก็มีนะครับ อกไก่ก็มีครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันเลยนี่ครับ ก็ประมาณสัก75 บาทอันนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยใช่ไหม เนื้อไก่อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะ เพราะว่าแสงมันปรับเยอะเกินนะครับอาจจะมองเห็นไม่ชัดเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ราคาตั้ง75 บาทนะครับ อกไก่เนี่ยเนื้อสะอาดนะครับเนื้อสะอาดมากเลยนะครับคุณภาพก็ดีนะครับมีราคาจัดส่งด้วยอันนี้เราก็จะไปดูกันเลย นะครับว่าเอากี่กิโลนะครับมันจะมีครึ่งกิโลกรัมนะครับก็คือ75 บาท นะครับแล้วก็1กิโลกรัมก็150 บาทนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราซื้อ2นะครับซื้อ2เนี่ย ก็299แล้วนะครับ299นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเควันนี้ไม่ได้ซื้อให้ดูหรอกนะก็เนื้อไก่มีคุณภาพเนื้อดีครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ก็คือกินได้นะครับแต่สะอาดมากนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยใช่ไหม โอเคนะครับ ก็ วันนี้นะครับ เราก็มาพูดนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปซื้อกันดูนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็รอติดตามการรับชมกันด้วยนะครับโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับโอเคขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ